<laughs> ทุกคนคือแบบ คือ คือหนูอะแบบ คือหนูเป็นคนแบบเรียนไม่เก่งใช่ไหมแต่สิ่งที่หนูอยากเป็นอะคือมันต้องเรียนเก่งเว้ย แล้วหนูก็จะพยายาม อยากรู้ปะ อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้จะบอก ก็คือ หนูตอนนี้หนูสนใจ หนูสนใจทันตะกับ หมอความงามค่ะ หมอความงามที่แบบฉีดหน้าในคลินิกอะไรแบบนี้ แล้วก็ทันตะก็คือหมอฟัน เพราะรู้สึกว่าทันตะแต่ตอนนี้สนใจทันตะมากกว่าเพราะแบบ ทันตะมันแบบมันต้องปั้นฟันอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบ หนูชอบเกี่ยวกับฟันมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะเวลา ไปหาหมอฟันใช่ไหมหนูก็แบบ หนูจะแบบ หนูจะขอกระจกจากหมอใช่ไหมแล้วก็เวลาหมอทำฟันให้หนูก็จะแบบ ส่องกระจกไปด้วยเพราะว่าหนูชอบดูค่ะ ก็เลย สนใจใช่ไหมแล้วหนูก็แบบ ชอบเวลาชอบแบบ ฟันอะชอบเกี่ยวกับฟัน มากเหมือนแบบขอเคี้ยวกัน แล้วมันทันตะมันก็แบบ ใช้ได้ทั้งสายศิลป์แล้วก็สายคณิตใช่ไหมเพราะว่าแบบไม่หมายถึงว่าคือมันอะรับแค่คือทันตะมันรับแค่วิทย์คณิตค่ะแต่ว่า หนูรู้สึกว่ามันแบบเวลาเรียนอะมันใช้ได้ทั้งวิทย์ทั้งศิลป์ทั้งคณิตคือแบบมันก็ต้องแบบ ปั้นอะไรแบบนี้ด้วย อะไรไม่รู้ช่างมันก็ได้ค่ะ เขินจัง ถ้าเป็นไม่ได้นี่เขินเลยนะแล้วมาบอกทุกคน แต่ก็จะเป็นให้ได้